大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรียนจีนง่ายๆที่21集นะครับ episode ที่ 21 กันแล้วนะครับ มาดูคำศัพท์กันก่อน หมาย หมาย แปลว่าซื้อ ไม่ แปลว่าขายนะครับ หมาย ไม่ นะครับ ถ้าบอกว่า我做买卖คือฉันค้าขายนะครับหมายซื้อไม่ขายนะครับดูตัวเขียนสิครับต่างกันนิดเดียวเองนะครับ 水果水果ผลไม้นะครับ 苹果แอปเปิล苹果นะฮะเขาถึงใช้คนจีนถึงใช้แอปเปิลไหว้ในการไหว้เจ้าไหว้พระอย่างเงี้ยครับนะฮะหมายถึงผิงอันนะครับแปลว่า peaceful แปลว่าปลอดภัยมีสวัสดิภาพนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ยี่ห้อแอปเปิลนะฮะเขาก็เรียกผิงกัวนะครับจินจินในที่นี้เป็นหน่วยชั่งน้ำหนักนะครับก็จะประมาณสักครึ่งกิโลกรัมคร่าวๆกงจินคือกิโลกรัมนะครับจินแล้วก็กงจินกงจินนะครับกุ้ยแปลว่าแพงหรือแปลว่ามีค่าก็ได้นะครับในที่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องซื้อขายพูดถึงราคาของถ้าบอกว่ากุ้ยคือแพงนะครับตัวสาวตัวสาวอันนี้เราน่าจะคุ้นกันอยู่นะฮะเหมือนบทก่อนหน้านี้นานมาแล้วก็มีพูดถึงนะครับตัวสาวตัวสาวเฉียนเท่าไหร่นะครับนะหมายซื้อไม่แปลว่าขาย水果ผลไม้苹果แอปเปิลจินกงจินกิโลกรัมกุ้ยแพงและตัวสาวเท่าไหร่คำศัพท์ถัดมาไขว้ไขว้ในที่นี้ถ้าเราพูดถึงตัวเงินกันเราพูดถึงเงินนะครับบทนี้เราจะพูดการซื้อขาย เวลาพูดถึงว่าราคาเท่าไหร่ สำหรับภาษาจีนเขาใช้ไขว้ได้ดังนั้น ถ้าเป็นเราอยู่ในเมืองไทยแล้วคุยกับคนจีน ไขว้ได้ไหมไขว้ได้นะครับ ไขว้แล้วเราค่อยบอกกันว่าไขว้หมายถึงเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าเอาเพื่อให้ง่ายก็ในที่นี้ให้หมายถึงเงิน หยวนเงินหยวน ดังนั้นไขว้ หมายถึง หยวน นะครับหยวน นะฮะที่เราเรียกกันเงินหยวนเงินหยวนนี่แหละหยวน นะครับ กี่ไขว้กี่ไขว้ก็ อย่างธนบัตรของเขาแบงค์เนี่ยครับ ก็จะมี一百块หรือ一百元นะครับ50块20块10块5块แล้วเขาก็จะมี一块นะครับคือ1หยวน นะครับ ก็จะเรียก一块เห็นสำเนียงไหมครับเวลาผมอยู่ตรงนี้ก็一块นะฮะ แบงค์1หยวนก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวแต่ว่าโทนอ่อนกว่า50แล้วก็ใบเล็กขนาดจะตามราคา เงินเล็กกว่าหยวนก็คือเจียว เจียว หรือเหมา เรียกอันไหนก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีทั้งเหรียญทั้งธนบัตรธนบัตรก็จะใบเล็กๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหมือนใช้เล่นในเกมเศรษฐีเลย นะฮะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นอี้เหมา อี้เหมาอันนี้อูเหมา หรือว่าอูเจียวท่านจะเห็นตัวเขียนตัวฮั่น ตัวเลขของเขาก็มีตัวเขียนเหมือนกันเหมือนเราเขียนเป็นตัวหนังสือ เขาก็จะมีนะครับจะไม่ใช่เป็นขีดแบบที่เราเรียนกันมาก่อนหน้านี้ นะครับ อี้เหมาหรืออี้เจียวก็จะมีเหรียญเป็นเหรียญเหรียญเล็กๆเล็กเลยครับ เพราะว่า1หยวนถ้าเป็น1หยวนเขาก็มีเหรียญแต่ขนาดจะใหญ่กว่าหน่อย นะครับ หน่วยนับยังไง10เหมา นะครับ10เหมา เท่ากับ1หยวน จะเหมือนเศษสตางค์เราไหมครับนะครับของเราเป็น100สตางค์เท่ากับ1บาทของเขา10เหมาเท่ากับ1หยวน ดังนั้นเขาก็จะมีเล็กกว่าเหมาคือเฟิน นะฮะมีเฟินนะฮะอันนี้จะเป็นเหรียญเหรียญเฟินเนี่ยจะเบามากเลยแล้วก็เล็กอันนี้ภาพถ่ายนี้ขยายไว้หน่อยนะครับเหรียญจะเล็กจริงๆน้ำหนักเบาจริงตามมูลค่าของเขา ก็จะมี อี้เฟิน เหลียงเฟิน บูเฟิน หน่วยก็ย่อยลงไปเหมือนกัน10เฟินเท่ากับ1เหมา10เหมาเท่ากับ1หยวน นะครับเงินจีนทั้งหมด ก็จะเรียกว่าเหรินหมินปี้ นะครับเหรินหมินปี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาษาอังกฤษย่อว่า RMB คือเหรินหมินปี้ นะครับเงินฮ่องกง เงินฮ่องกงเรียกกังปี้ แล้วเงินไทยเรียกอะไร เงินไทยเรียกไทจู ไทจูคือเงินบาทไทจูไทที่แปลว่าไทยนี่แหละครับ นะครับ อันนี้เงินจีนเหรินหมินปี้ คำศัพท์ต่อมา ไห ไห อันนี้หมายถึงแปลได้หลายความหมาย ในที่นี้หมายถึงยังคงยังมี หรือด้วยอะไรอย่างนี้นะครับต้องดูรูปประโยค แล้วก็เดี๋ยวไว้ท่านเรียนเพิ่มขึ้นจะเข้าใจความหมายของคำแต่ละคำ ตัวอักษรแต่ละตัวเพิ่มขึ้น นะครับ เปียตะ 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 อย่างอื่น อย่างอื่น 怎么怎么แปลว่าอย่างไรยังไงเนี่ยนะครับอย่างไรอีก้ง อีก้งทั้งหมดเห็นไหม e หนึ่งนี่แหละครับหมดเนี้ยหมดเนี้ยทั้งกองเนี้ยอีก้ง นะครับ เจ้า เจ้าในที่นี้หมายถึงทอนเงิน นะฮะเจ้าตัวนี้มีความหมายอื่นอีกนะครับเจ้า ในที่หมายถึงทอนเงินก่อน มาดูบทสนทนา你买什么你买什么คุณจะซื้ออะไร คุณจะซื้ออะไร นะครับ我买水果ฉันอยากจะซื้อผลไม้ นะครับ แอปเปิลอะไรครับ苹果一斤多少钱苹果一斤多少钱แอปเปิล จินละกี่บาท จินละเท่าไหร่กี่บาทกันนะกี่หยวน นะครับเฉียนเฉียนแปลว่าเงินนะครับเฉียนตัวนี้แปลว่าเงิน苹果一斤多少钱หรือถามว่า苹果怎么卖苹果怎么卖ขายยังไงแอปเปิลขายยังไง นะครับ 一斤五块เท่าไหร่ครับ จินหนึ่ง5หยวนใช่ไหมครับ一斤五块นะครับ一斤五块太贵了แพงไป四块吧ปะเห็นไหมครับมีคำว่าปะนะครับ太贵了แพงไปหน่อยอะ四块吧เขาต่อใช่ไหมครับนี่ต่อราคาเท่าไหร่นะครับต่อไปเท่าไหร่ฮะ4หยวนแล้วกัน นะครับ你要几斤你要几斤เธอเอาเท่าไหร่เอากี่จิน เวลาไปซื้อของที่จีนเขาถ้าของที่ต้องชั่งน้ำหนักเขาจะพูดกันเป็นจินนะครับเขาจะไม่เป็นกิโลบ้านเราจะเป็นกิโลหรือเป็นขีดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีขีด นะครับเขาจะเป็นจิน เป็นจินเป็นครึ่งจินนะครับเป็นกิโล นะครับ我买五斤ฉันซื้อเท่าไหร่ฮะ5จินฉันเอา5จิน นะครับ你买什么苹果一斤多少钱หรือ苹果怎么卖一斤5块คนซื้อก็บอกว่า太贵了4块吧แพงไปหน่อยอ่ะ4หยวนแล้วกัน你要几斤 เธอจะเอาเท่าไหร่เอาง่ายๆเลยแปลกันภาษาพูดเนี่ยเธอจะเอากี่จิน我买5斤ฉันซื้อ5จิน5จินเท่าไหร่ครับ2โลครึ่ง นะครับก็2โลครึ่ง ต่อมา ไหเย่าเปียตะมะ ไหเย่าเปียตะมะ ยังอยากได้อย่างอื่นอีกไหมเห็นไหมฮะเปียตะอย่างอื่น หรือไหเย่าเฉินเมอมะ ยัง อยากซื้ออะไรอีกไหม นะครับเฉินเมอมะก็ได้นะฮะอะไรอีกไหมหรือไหเย่าเปียตะมะ รับอย่างอื่นอีกไหม ก็ถามเป็นอย่างอื่นจุดจุดจุด怎么卖ก็ได้หรือจุดจุดจุด ตัวเฉาเฉียน นะครับก็จะรู้กันของที่ชั่งน้ำหนักเนี่ยบางทีไม่ต้องถามเลยนะครับว่าอี้จินตัวเฉาเฉียนถามเลย怎么卖แล้วถ้าเขาตอบราคาเหลี่ยงควายหวู2หยวนครึ่ง เห็นไหมฮะเหลี่ยงควายหวู 2หยวนกับ5เหมา ถ้าเว้นอย่างนี้ปั๊บ เหมือนของเรา2.50 บาทของนี้ดีกว่า นะ ก็2หยวนครึ่งนะฮะวูเหมาหรือหูเจียวเหลี่ยงควายวูเหมา ครับเขาก็จะเว้นคำว่าเหมาไปเลย นะครับ2หยวนครึ่ง ซื้ออะไรไม่รู้ล่ะ2หยวนครึ่ง ถ้าเขาบอกราคามา เวลาซื้อของที่ต้องชั่งน้ำหนัก เราถามเขาขายยังไงถ้าเขาตอบราคาเฉยๆให้คิดไว้ก่อนว่าน้ำหนักเป็นจินจินละคือครึ่งกิโลอย่าไปคิดว่ามันคือ1กิโลนะครับ เย่าเหลียงจิน หว่อเย่าเหลียงจินก็ได้อ่ะฉันขอ2จินเหลียงจินก็เท่าไหร่ฮะ ก็อีกงจิน แต่เขาก็จะติดมักจะติดว่าเป็นจินเขาก็เหลียงจิน นะครับ แล้วก็ถามราคาละ อีก้งตัวเสาเฉียนทั้งหมดเนี้ยเท่าไหร่ที่เขาซื้อเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่一共25块一共25块ทั้งหมด25หยวนตอนนี้ episode เนี้ยเราจะเริ่มพัฒนาแล้วครับผมจะไม่พิมพ์คำไทยแปลไว้ให้ นะครับ ท่านพยายามจำเลยจำคำศัพท์แล้วเรามาดูเฉพาะพินอินว่าพูดแบบนี้ แปลว่าอะไรนะครับ เขาก็หยิบเงินจ่าย เก๋หนี่เฉียน เก๋หนี่เฉียนเก๋ตัวนี้แปลว่าให้เห็นไหมฮะเก๋หนี่เฉียน เห็นลักษณะการเรียงประโยคไหมครับ คือคนซื้อส่งเงินให้คนขายอ่ะเก๋หนี่เฉียน คนขายรับมาเจอชื่อ50块คือแบงค์50แบงค์50找你25块ทั้งหมด25หยวน ให้แบงค์50ทอน25เห็นครับ找你25块ทอนให้คุณ25หยวน นะครับคนจีนเวลาซื้อขายเขามักจะอย่างนี้ครับพอรับเงินมาปุ๊บเขาจะพูดทวน นะครับคนขายของที่ดีๆสุภาพก็จะพูดทวนเลยว่าเราส่งแบงค์อะไรให้เขาส่งให้เขาเท่าไหร่ ครับ这是50块找你25块รับมา50ก็แปลง่ายรับมา50นะ ทอนให้คุณ25นะครับ ซื้อผิงกัวไปแล้วซื้อแอปเปิลไปแล้วเมื่อกี้ซื้ออะไรกันก็ไม่รู้ อยากซื้ออะไรครับ หลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียนนะครับของมีราคามีค่าในจีนนะครับ ต่อให้เริ่มเป็นปลาร้าก็ยังอร่อยนะครับในประเทศจีน นะฮะ ผมเคยไปลองมาแล้วทุเรียนเป็นปลาร้าในจีนนะครับคนจีนอร่อยอร่อยมากเราแค่ดมเราต้องถอยออกมานะครับหลิวเหลียน ก็ดูเรียนนั่นแหละนะฮะหลิวเหลียนต่อมา กล้วยหอมเซียงเจียว นะครับเซียงเจียวเซียงตัวนี้แปลว่าหอมได้ด้วยนะครับแปลว่าหอมด้วย นะครับเซียงเจียวกล้วยหอม คนจีนมักจะนิยมกินกล้วยหอม กล้วยอะไรฮะอันนี้กล้วยน้ำว้า ผมอยู่ที่ฮาร์บินไม่ค่อยเจอนะครับ กล้วยน้ำว้าเรียกปาเจียว ปาเจียวแล้วเขาก็มีอีกหลายกล้วยคือมีกล้วยอีกหลายพันธุ์เหมือนบ้านเรานั่นแหละนะครับแล้วก็เรียกต่างๆกันไปซึ่งผมอยู่ที่นู่นก็ไม่ได้เห็น นะครับกล้วยน้ำว้ายังไม่เห็นเลยครับ นะครับอ่ะกล้วยหอมเซียงเจียว กล้วยน้ำว้าปาเจียวนะครับปาเจียว ส้มคือส้มก็มีหลายพันธุ์นะครับเอาแบบพื้นๆก็เรียกว่า จีจือ จีจือนะครับหรือเฉิงจือ นะครับเฉิงจือ แล้วแต่ส้มเขาก็จะเรียกต่างกันไปผมก็อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดแต่เวลาเราเรียกก็เฉิงจือ จีจือนะครับ เขาถึงคนจีนถึงนำส้มมาไหว้พระไหว้เจ้าหมายถึงความสำเร็จนะครับความสำเร็จคือมันพ้องเสียงกับคำนี้ครับคำว่าเฉิง เฉิงกงเฉิงกงสำเร็จแล้วเฉิงกงความสำเร็จนะครับเฉิงจือเห็นไหมฮะเหมือนกับผิงกัวหมายถึงผิงอัน ประมาณนั้นใช้ไหว้แล้วก็บอกว่าเป็นมงคลเพราะว่าชื่อเรียกอะ พ้องเสียงกับคำที่มีความหมายดีนะครับ แมงโก้ หมางกัว หมางกัวนะครับมะม่วง ก็มีหลายพันธุ์อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีลูกเล็กๆกระจิ๋วกระจิ๋วลูกประมาณเหมือนมะนาวขนาดใหญ่หน่อย ก็มีครับสู้บ้านเราไม่ได้ฮะบ้านเราอร่อยกว่า เพื่อนคนจีนผมมาเที่ยวเมืองไทยพูดเลยตอนอยู่บนเครื่องบิน ถ้าฉันไปถึงเมืองไทยนะฉันจะกินผลไม้ให้หมดเลย เพราะผลไม้ไทยอร่อย นะครับเนี่ยเราต้องภูมิใจในความเป็นไทย องุ่น ผูเท่า ผูเท่าเห็นไหมฮะเสียง นิวทรัลนะครับเสียงชิงเซิงนะครับคือเสียงเบาเสียงหลบนั่นแหละ นะครับเพราะตัวเท่าตัวนี้ จริงๆเต็มเสียงก็คือเถานะครับผูเถา ถ้าท่านเปิดดิกท่านจะเจอผูเถานะครับดังนั้น จริงๆภาษาจีนก็เลยท่านต้องเรียนกับผู้ที่รู้จะออกเสียงถูกเรียกจริงๆผูเท่า นะครับองุ่น จะหงเซ่อหวงเซ่อก็ว่ากันไป นะครับ น้ำตาลพูดถึงผูเท่าหรือองุ่น น้ำตาลกลูโคสคือผูเท่าถัง ครับผูเท่าถังถังแปลว่าน้ำตาล นะครับ เขาก็จะมีเอาคำธรรมดามาใช้เป็นคำเฉพาะด้วยซึ่งเราก็ต้องรู้ต้องเรียนถึงจะรู้นะครับ ผูเท่า ผูเท่า แตงโม ซีกวา ซีกวานะครับกวามีคำว่ากวามาแล้วนะครับแตงโมเห็นอย่างนี้ลูกไม่เล็กนะครับ ผมเคยเห็นลูกขนาด เรียกว่าใหญ่กว่า5กิโลกรัมมาละเป็นแตงโมยาวๆเวลาขายเขาก็ชั่งฮะชั่งขายชั่งเป็นจินขายคือหั่นให้เลย หั่นให้เลย เอากี่ชิ้นก็หั่นมาเป็นชิ้นแล้วก็ชั่งน้ำหนักขาย นะครับมีสารพัดพันธุ์หลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกันเราอันเนี้ย ผม ใช้คำศัพท์แบบเรียกรวมๆนะครับซีกวา นะฮะคือแตงโม มะละกอมู่กวาเริ่มเป็นแตงแล้วเห็นไหมฮะทรงมันเหมือนแตงมู่กวาจะเป็นยังเป็นกวาอยู่นะครับมู่ตัวนี้แปลว่าไม้ อีกความหมายหนึ่งแปลว่าไม้นะครับมู่กวาสตรอเบอรี่ เฉาเหมย เฉาเหมย นะครับ หลงเหยียน หลงเหยียน ลำไยภาษาอังกฤษเลยเรียกลองแกงลองแกงนะครับมาจากหลงเหยียน นะครับหลงแปลว่ามังกรเหยียนตัวนี้หมายถึงลูกในตา นะครับเหยียนจริงลูกในตานะครับหลงเหยียนคือตามังกร นะฮะ ลำไยหลงเหยียน มีลำไยก็ต้องมีลิ้นจี่ลี่จือนะครับลี่จือลิ้นจี่ นะครับลี่ตัวนี้เนี่ยตัวเดียวๆหมายถึงแรงหมายถึงแรงกำลังเนี่ยครับนะครับลี่ตัวนี้เลยลี่จือลิ้นจี่เลยมีหลายแรงเห็นไหมฮะ3ตัว3แรงอยู่ในนี้เพราะว่าโดยประวัติของลิ้นจี่นั้น จะอยู่ค่อนมาทางใต้ของจีน นะครับแล้วเวลาพระสนมอยากกินเนี่ย จะต้องใช้ทหาร ม้าเร็ว นะครับแล้ววิ่งไม่หยุดสลับม้ากันจน ม้าตายครับนะครับหลายตัว ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะกว่าจะได้กินลิ้นจี่นะครับวิ่งจากข้างล่างไปจนถึงปักกิ่ง นะเรียกลี่จือ คลิปนี้ก็ แต่เพียงเท่านี้ ท่านรู้ รูปประโยคแล้ว รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วเวลาซื้อของขายของ ท่านก็แค่ไปท่องศัพท์เพิ่มเติมท่านก็เรียนรู้คำศัพท์เยอะๆนะครับ จากสื่ออื่นจากแหล่งอื่นพอท่านได้คำศัพท์ท่านก็มาเข้าประโยคกับที่เรียนกับผมเนี่ยท่านก็จะเริ่มได้ภาษาจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันพูดมันฟังมันฝึก นะครับแล้วเราก็จะเก่งภาษาจีนไปด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เซี่ยเจียตาเจีย ไซเจียน。